40เนาะ
โดย
มีเงินทอนอยู่บ่
ฮะ
ฮะ แต่ว่าให้เบิดเลยเด้อไปแบ่งกับเอื้อยเด้อพาไปหาเจ้าหาผู้เดียวบ่ได้ไปนำกัน
โดย นำกัน
ไปนำกันแบ่งกันเด้อแบ่งกันคนเท่าไดฮะ
โดย
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ อ๋อหลานกับน้าสาวเพียงหัวกันเลยบ่ เนาะ อันหลาน ลูกพี่ลูกน้อง
ลูกพี่ลูกน้อง
ผู้นี้สูงกว่า พี่น้องนี่เนาะ ควันเฉลาบ่เป็นง่ายแล้วอันนี้ บ้าวอัน <laughs> บ้าวจังก็ บ้าวละจบดีเด้
ถ้าอุ้มเด็กน้อยเลย
บ่ได้เนาะ จังน้อยจังแม่ได้ค่อยๆเด้อ
ถูกครับ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเสียว โอเคมาแต่ขายยังล่ะ มาแต่ขายบ่หรือมายังอะน่ะ
มาแต่ขาย
อีหล่ามาคืนนี่บ่
โดย
เจ้าขายหยัง
นี่ ครับม่วง
ขายอยู่ไส
นี่กกม่วง
บ่จะมาแต่ขายอยู่ไส
อยู่ในกกม่วงอยู่ในกกม่วงบนน้องเว็บไปขายนี่
นางขายอยู่ริมถนนใหญ่นั่นบ่
โดย โดย
หมักม่วงหยังนี่ล่ะเบิ่งให้เบิ่ง มันม่วงสุกบ่
บ่แล้วสุกอยู่แต่ว่ามันส้ม <coughs>
<laughs> อันนั้นบ่ถามว่ามักม่วงสุกแม่นบ่หรือว่าม่วงดิบ
มุงดิ
ม่วงดิบมันคือม่วงซะมันฮ้อนแดดบ่
บ่แล้วเพราะว่ามันแนวนี้มุงนี่
มันบ่ว่าเจ้าสิเว้า
อันนี้นะ
เบิ่งนะว่าเบิ่ง มักม่วงดิบมันบีบมันสิม่วมแล้ว
อาจจะกินมั้งล่ะ มันส้มเลยจ้ะ
ฮะ กะส้มอยู่แต่ว่ามันเหี่ยวแดดบ่หรือมันเป็นอะไร
บ่แล้วมันส้ม
บ่นะอ่ะมันดิบบ่มันบ่ได้สุกบ่นี่นะ มันคือม่วมซะ
กันแล้วมันแนวนั้น
แนวนี้นี่ โดยเลย
เออโดย
<laughs> เดี๋ยว มีหยังแน่อีหล่ะเจ้าขาย
นี่บ่ได้ขายนี่เราก็เจียว
ดอกกระเจียวถุงเท่าไรอะมะม่วงนี่เอา
ถุง10
ถุง10,000
โดย
โอ้ยพี่มานี่ใช่มะมานี่มา ก็มาพี่ก่อนมาในพี่ก่อนมา มาหาน้องต้าน้องพี่ก่อนมาไปสิเมื่อละบ่อันนี้
เมื่อ
เจ้าห้องน้องต้าในห้องวานได้ใด
ไอ้ของเขายาว
ของบ่ยาวบ่อันนี้ โอเค
ยังเสือคนต้นนี่
ยังเชื่อ โอเคสบายดีเด้อน้องเด้อ
สบายดี
ไผนี่ลูกหลานบ่รู้จักอยู่บ่
แม่นลูกหลาน
เจ้าสิเมื่อได้ซะ
เด็กที่มันรถไถขึ้นเลย
เมื่อรถโอ้ยเดี๋ยวเอามือส่งสิเมื่อทางนั้นอยู่ ไปนำกันก็ได้บ่เป็นหยัง
ให้ซื้อ
เจ้าจะรถไถมือส่งเขา
เอา
โอเคมานี่ก่อนนี่ล่ะ อันนี้ดอกกระเจียวถุงละจักพันเอาไว้หรืออ่ะเบิดนี่เบิดนี่เบิดนี่เท่าไหร่
10,000 40
40
โดย
ยังอยู่
<laughs>
เดี๋ยวมาบอกให้ดูไปยังอืออยู่
โดย
เออโอเคไพ่ไปหานะ
เอง
เองไปหา
โดย
ยังบ่ได้อาบน้ำอยู่ไปหาแล้วก็มาขายเลยบ่
โดย
ได้เงินแล้วสิไปเฮ็ดหยังล่ะ
ไปซื้อขนมให้น้อง
ไปซื้อขนมให้น้อง นะว่ามีขนมอยู่แลกกันได้บ่
ได้
ได้อยู่
โดย
เออ อันใดก็อ้าย เจ้าห้องเราว่าได้พุ่นน่ะ
นะบ่าว
น้าบ่าว
โดย
ห้องผู้นี้กับน้าบ่าว
โดย
พี่น้องเอ้ย
ขึ้นรถคันนั้นบ่ ขึ้นรถ
โอเคขึ้นรถเฮาก็ได้เดี๋ยวเฮามาส่งเด้อ
จะอยู่ก้นพูน
ใช้ไว้หลังหั่นแหละเจ้าสบายดีได้เด้อเดี๋ยวไปน้ำกันเดี๋ยวสิ เดี๋ยวเฮาสิแก้ปูนมาให้เจ้าแล้วเฮาหาแฮงเจ้าไปยกเนี่ยจักหน่อยก่อนจักหน่อยก่อน เดี๋ยวจะอุดหนุนอีนางเพิ่นก่อน พี่น้องเอ้ย มักม่วง มักม่วงหยังอันนี้น้องตะ
นี่โมงไข่
มักม่วงไข่
มองโมงขี้แมงวันโมงคันหั่นเด้
มะม่วงคัน
มักม่วงคันบ่
มะม่วงคันบ่แม่นขี้แมงวัน
แม่น เออโมงคันนี่ไอ้
มะม่วงคัน สุกแล้ว
อีนางเพิ่นว่ามักม่วงดิบบ่
กับมันดิบ
มักม่วงดิบมันคือม้วมนะบ่าวะ
จักว่ามันสม
<laughs> โอ้ยขอโทษหลายๆพี่น้องเอ้ย มักม่วงสุกบ่สิม้วมก็ยังว่าอยู่ มานี่มายืนอยู่นี่ ยืนอยู่นี่ พี่น้องเอ้ยเนาะ ตัวนี้ดิบนะบ่าวเบิ่งนี่ตัวนี้
มันก็ซ้อน
มะม่วงกระซอ ถุงละ15ได้บ่
ได้
ได้
โดย
คือโตง่ายแท้ ถุงละ5,000ได้บ่
ได้
5,000ก็ได้ ขอฟรีได้อยู่บ่
ได้
เอ้า บาทนี่โอเคฉันเมื่อเลยไปแล้วว่าขอฟรีเบิดนี่ <laughs> ที่เราไงเนาะ เรามาแต่ยังได้เงินจากพันละล่ะมันนี่
บ่ได้พอพัน
บ่ได้พอพันซ้ำโอ้แต่กระบาบกระเบาะผู้นี้เอื้อยจะบ่
โดย
ที่ว่าเฮาคุยกันเมื่อวานนี้พี่น้องเนาะ เอ้า
คือหายแท้
มาก็ไปเฉยอันนี้ก็ได้
โอ้ยบัดนี้สิบ่ปากนำก่อนบัดนี้
เราสิย่างเมื่อเลยได้นะฮอดชิโน่ผู้ใดนะ ไปแล้ว
ธรรมดาบัดบ่ได้ปาก
ไปแล้ว แต่สิเมื่อลัดน้ำทางดอกเด้อ
เมียผิดใจบ่จักแล้ว
ไปรถไปแล้วไปรถ
ของเพิ่นได้ทามันไปทาเพิ่นเด้
พี่น้องเนาะโอเคโอเค อีนาง นางแป๊บนางแวบเอ้ยบ่แม่นบ่
บ่
นางเค้ก
นางเข็ม
นางเค้กนางเข็ม
นางเข็ม
โอ้ยเมื่อก่อน
ผู้นี้งามกว่าผู้นี้บ่หรือผู้นี้งามกว่าผู้นี้ ผู้ใดงามกว่าอ้าย ผู้นี้งามกว่าบ่ เบิ่งยิ้มด้วยฮะยิ้มด้วยฮะ ดี อันน่ะบ่าวอ้ายนี่กับบ่าวยาวๆนี่ไผงามกว่ากัน อ้ายนี่กับผู้นี้
เตรียมเอาเงินให้แล้วฮะ
ฮะ
เอาเงินหยัดแล้วฮะ
เจ้า
เจ้า
เอาเสียเงินให้อยู่
หยัดเงินบ่ เอาเปลี่ยนใจแล้วนะบ่าวบ่ได้ให้เงินเราจะเอาเงินให้ได้ เออพี่น้องโอเคโอเคเดี๋ยวนะบ่าวสิซื้อซอยเด้อนางเด้อเข้าโรงเรียนบ่มื้ออื่น ออกจากโรงเรียนแล้วบ่
โดย
คือบ่เขา
จะถามละบ่าวด้วย จะถามละบ่าวคืนด้วย เจ้ากับอีหลานี่เป็นงามกว่ากัน
บ่ยาวไผงาม
ข่อยก็พอดีแล้วข่อยก็เลย
เอ้า เป็นหยัง
เราเว้าเจ้าเรา
เออ เออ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 พี่น้องเอ้ยผัว เอ้ยต้านี่ครับบ่าวนี่ไผงาม
แล้วงาม
ลาวงามกว่า
เราถือผ้าอยู่
เอ้า แม่นอยู่บ่
แม่น
บ่ย่านเราให้บ่
อือ
เพิ่นว่า <laughs> อ้าย พี่น้องไงเนาะ โอเคล่ะโอเคมื้ออื่นก็โอ้ยดูมันแต่กระบะบ่ได้ขายจักถุงว่าซั่นแต่บ่าวสิซื้อซอยเด้อนางเด้อ
เรามาขายบ่อยนะ
มาขายได้บ่เนาะกระบะเพิ่นอยู่ค่อยก็ได้ เอ้า40เนาะ
โดย
มีเงินทอนอยู่บ่
อือ
ฮะ
เลย
แต่บ่าวให้เบิดเลยเด้อไปแบ่งกับเอื้อยเด้อพาไปหาเจ้าหาผู้เดียวบ่ได้ไปนำกัน
นำกัน
ไปนำกันแบ่งกันเด้อแบ่งกันคนเท่าไดฮะ
คน
คนเท่าไดนะ
เจ้าห้า
คนละ25แล้วไปซื้อขนมให้น้องบ่บัดนี้นะ
โดย
เอ้ยกระบะกระเบาะพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งกันเด้อ โอเค เอาละอะ มีขนม กับหมักสลีกับลาบถุงหนึ่งเด้อจะมากินเด้อนางเด้อ
ขอบใจ
ขอบใจ เออขอบใจล่ะคือบ่พากันเข้าโรงเรียนไงแหละ ฮะ เป็นหยังคือบ่พากันฮะ
ออกแล้ว
ออกแล้วก็คือบ่เป็นหยังจังออก
พ่อแม่บ่มีเงินส่ง
พ่อแม่บ่มีเงินส่ง
โดย
เออมันเสียหลายไปนั่นบ่เข้าโรงเรียนกันนะ
เอาไปไรเอา มาออกมาเอาน้องซอยแม่แม่ไปหาเงิน
แม่เพิ่นไปหาเงินบ่เนาะ
ไปหาที่จักจัน
เออ <laughs> คือเดี๋ยวว่าไปหาเงินอยู่ไทยนะ <laughs> เออเออเออ โอเคโอเคจะไปละไป เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้ออ๋อหลานกับน้าสาวเพียงหัวกันเลยบ่ เนาะ อันหลาน ลูกพี่ลูกน้อง
ลูกพี่ลูกน้อง
ผู้นี้สูงกว่า พี่น้องนี่เนาะ ไปโอเคละ จะคอยเบิ่งรถเบิ่งล่างนะนางเด้อ โอเคไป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 น้องต้าไปมันสิค่ำละพี่น้องเอ้ย กินบ่ กินอยู่บ่
ส้ม
เจ้ากินบ่
กินโลด
กินโลด โอเค เดี๋ยวสิถิ่มไว้หลังรถครับ เผื่อมีคนอยากกิน อันเจ้า
เอาใช้ฝุ่น
อันเฮือนแม่น้องเบิ้ลได้ เจ้าใช้รถเจ้าไปแก่เอาบ่
ใช้รถไถมาไว้พุ่นเลย
อ๋อ โอเค โอเค บ่เป็นหยัง เจ้าไปเอานำเพิ่นเลยเด้อ นำแม่น้องเบิ้ลฮะ บอกว่าบ่าวลี่ให้ไปเอาก็ได้ สามศอก เอาปูนแดงได้เด้อ ปูนแดงมีอยู่ บ่าวลี่หรือว่าบอกบ่าวเฮิมก็ได้ เพิ่นให้ไปเอา ยืมก่อน เพิ่นยืมก่อนซะดอก แล้วมื้ออื่นเจ้าก็มาเทเลย คันว่าว่างหั้นนะ ถ้าบ่ว่างมื้อใหม่ก็ได้
เออ มื้อใหม่พุ้นแหละ
เออ ยันว่าอันน่ะ แก่เถียงช่วยลาว อันเฮ็ดเถียงช่วยลาว บ่เป็นหยังเนาะ เดี๋ยวเมือส่งน้องต้าก่อน โอเค ไป โอเค เจ้าไปขับรถบ่ยาว เจ้าไปขับรถ เดี๋ยวข้อยนั่งหลังคือเก่า บ่เตียงยังบ่ได้มาแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ต่อ ชึบ นั่งทางหลังคือเก่าคือเดิม จักรจั่นมาได้ใช้น่ะ
จักรจั่น
จักรจั่นตำจากม่วง
เอาไปปล่อยซะ ปล่อยให้มันแล้วมันทั่วซะ
เบิ่งเด้อ อย่าไปนั่น รถไถไปอีกได้
เนาะ
คืนนี่เดินโดนแหละคืน
โอเค มันซื้อนำไผบุ
ซื้อนำ
เจ้าของที่นี่เด้
เออ โอเค โอเค
ปลาเป๋ไว้นี่ทดลองเบิ่งก่อนดีกว่า บ่ได้ อันนี้บ่ได้เอาไปฝากไว้
บืนม้างเถียงเนาะ บืนเนาะ
โดย
มันม้างแล้วบัดมื้อฮื้อสินอนใช่สะบัด
นอนอยู่พุ้นค่ะ กางเต็นท์นอน
กางเต็นท์นอนอยู่พุ้นทา
โดย แบบมุงแล้ว มันยังแล้ว แล้วจังสิขนเครื่องมา
หลายคนซอยกันมุงก็บ่โดนดอก พี่น้อง ควันกุ๊บ โอ้ ฝนตกห้ำบาดหนึ่งก็แล้วดอก มันเฮ็ดทางใหม่เด้ พี่น้องเอ้ยเนาะ ตกห้ำเทื่อหนึ่งก็แจบแล้ว โต คักแน่อีหลีเนาะ มีรถไถนำหน้าอีกจะพอ โอ้โต <laughs> โอ้ฮ้อนไปฮ้อนมาก็ออกง่ายอยู่ดอกน้องต้าก็ได้น้องเอ้ย มานี่ก็มาพากันมาแต่จักโมงก่อน
มาแต่7 โมง
7 โมง
ปาดโธ่ มาแต่7 โมงเช้าพู้
โดย
ยึบ โอเค ว้าว ควันกุ้มทางนี้ก็ได้ เย็บ ควันเฉลาบ่เป็นง่ายแล้วอันนี้ พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยบ่ยาวชาติแล้ว บ่าวอัน <laughs> บ่าวหยังก็ บ่าวเหล้า <laughs> ไอ้เหล้า <laughs> จักจั่นหลายอีหลีนี่พี่น้องเอ้ย เซลๆอยู่ โอ้ กระทึกนึกน้องอยู่ เนาะ โอเค พี่น้องเอ้ยเสร็จหม้องเก่าหม้องเดิม ตะ ฮึบ ปะตอนไปย่างไปบ่น่ะ
โดย ย่าง
ย่างลัดไปพี่ติ
เลย
โดยหลับเป็น
สายซิ่งอีหลีบ่ยาวนี่ เกือบคลอดกลางทาง
ฮะ
เกือบคลอดกลางทางว่ะ โอ้โคตรว่า
ให้เอาช็อตเจ้าเชือก
ข้อยก็เพิ่มมาชื่อนี่แหละ
ได้บ่
มึงได้ค่อยๆได้เปิดผ้าท้ายบ่ มึงได้บ่ให้เราลงก่อนให้เราหับให้ผัวเราหับ
ไหลรุ่นออกรุ่นไตแล้วเนาะ
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
โอ้ยถ้าอุ้ม
จบดีได้
ถ้าอุ้มเล็กน้อยเลย
บ่ได้เนาะ จังน้อยจังแม่ได้ค่อยๆได้เด้อ
ถูกครับ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเสียวแทนได้ข่อยบ่แม่นหยังดอก พี่น้องเนาะ บ่นะหิวช่อยแล้วเนี่ยนี่ลายซ้ำนี่
มา
ใช้ชีวิตให้มันเป็นประโยชน์
เมื่อยังไง เมื่อยังไม่รถมาเป็นยังไง มันเกะกะรถมา
แนวกินเนาะมันเกะกะรถ
เกะกะ บอกให้นี่เนาะเดี๋ยวนี้เนาะ เกะกะรถโอ้ย มาตัวไหน
เกะกะรถเราอะ
หกรถเนาะ
กระบอมกว้างอยู่นะกระบะก็ได้ติ
บ่นะแต่ว่ามันคือบ่ได้เต็มนะ
<laughs> มาหิวมาหิวมาเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย
เจ้า
เจ้าบ่เตียงสิมากลางค่ำบ่จัก
บ่
บ่แน่ดอกบ่แน่เด้
มาบ่ได้มา
ถามเราแล้วบ่
อ้าวไผมาเสียงนี่เปิดไผเลยค่ะบ่ตูนเข้ามาอยู่ ไปเรื่องนั่นแหละ
MV เพลงบ่
เพิ่นน่ะ
ได้ยิน
เราคือว่าปรึกษาข่อยเนาะ เพิ่นสิออก
เพิ่นสิ
เพลงบ่
เพลงอะไรอ้ายเอ้ย
เพลงเกี่ยวกับหยังเด้เนาะ เราคือปรึกษากับ
อก อกหักอกหัก อกหัก
พระเอกก็ได้เด้อ
เอานางนี่ไป <laughs> เอาน้องต้ากับไอ้นี่ไปยัง <laughs> แม่ปุ้ง
มื้อนี้น่ะเด้อ
อกหักทั้งแม่ปุ้งว่าซั่น
MV คุมื้อนี่น่ะ
ได้ยิน
ต้องเอาคนเสียไล่
พี่น้องเอ้ย ยินเพิ่นว่าสิแต่งเพลงไว้ฮ้องเพลง
เป็นห้องแล้วเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ถ่าย MV ซื่อ รอออกอัลบั้มซื่อเดี๋ยวนี้ เรียบร้อยไปแล้ว
เออ
ป้าไผมาลักขึ้นเทียงนี่เปิดไพ่ถ่าเลย
เออ
อะไรจังวะ
เสียงมาจากทางไหนเนาะ โอ้ไปป้าได้บ่ดี
โอ้ย
ฮะ
จับให้บ่คือจังได
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังไปก่อนโลด
ข้อยไปตัดคลิปก่อน
เจ้าเจ้าเจ้าบ่เป็นหยัง เด้อไฟโซลาร์เซลล์ บ้าโรนี่นะบ่ยาว ได้กินแล้วนี่ก็คอมเล่าเมื่อกิน <laughs>
ขอบใจเด้อบ่าวยาว
เอ้ย
จำเมื่อเลย
ขอบใจบ่าวลีพร้อมเด้อมาส่ง
ขอบใจโดยบ่เป็นหยัง
โอ้ย ใจแล้วบ่ยาว
<laughs>
ยังไม่ได้ขอบใจซ้ำพวกข้าว
ไปเลยติ
โดย
ได้ พี่น้องไอ้ป้าฮ้อนอีหลีอันนี้เนาะ
โอ้ยปลามันงัวมาขี่ที่ตารางเนาะ
โอ้ยคนในคนไปอยู่
อึดหม่องแต่ได้งัวก็ได้เนาะ
อืม
โอเคโอเคพี่น้องเอ้ย ฮ้อนเอ้าปกตินี่อยู่ตารางที่อ้ายกะติ
แม่นกลางคืนพอได้นอนนี่เด็กเลยขึ้น
บ้านนี้เป็นแล้วบ้านเตียงกันเอาไป
อัน
เตะก็เอาไป
งัวไปเลย
โดย
ไปพุ่นแล้วบัดนี้เตียงก็เอาไปเลย
โดย
<laughs>
เป็นแบบไปนอนในอูนั่น
เบอร์นี่สิพากันระเบิดเทียงแล้วเบอร์นี่พี่น้องเอ้ย ทางญาติพี่น้องประมาณหาจักคนน่ะนะอ้าย
3-4 คนแล้ว
3-4 คนมากะ บ่น่ายากปานใดติเนาะ มั่งตัวนี้ พี่น้องเอ้ย ดึงฝากระจาดออก ปูก็หากะอันนั้นซับ หากระตอก สิทอนอีกแหละ สังกะสีมันสิบ่มุนบ่
เก่านี่ยังหมุนเลย
บ่ มันยากอยู่ไดสิถอน ต่ำมาช่วงสิลุกแท้
ความมันหยาบทั้ง มาตอกนะ
ไม้ก็ไม้ใหม่เด้
โดย
ความหมายบ่ลีว่า
อันนี้ไม่เชื่องแห้งนะ
คันว่ามันใกล้ยังยกหามไปเลยพี่น้อง
โดย
หามดีเด้เคยมีอยู่หรอวะทางนี้ทางบ้านนี่ก็ คันว่ามันแบบ
เจ้าใส่รถไปแบบ
ใกล้ๆพี่น้อง แต่วันนี้มันบ่ไหวมันไกลโพด
ไก่แน่
ได้ดอก
กันหามก็ประมาณ
เบาได้วันทำนี่ก็บ่ได้เบาได้เด้
บ่ได้เบาปานใดเด้เนาะ
มันหนักมันหลังเต่าน่ะพอแล้ว
กันหามก็ประมาณเดือนหนึงสิฮอดพี่น้องเอ้ย
เพราะมันมีแต่ไม้ตายหมาดมัน ไม้ดิบหลาย
ยากอยู่
ใหม่ๆ
ใหม่ๆแล้วพัดเราตอก ตะปูใช้ มันสิจูบบัดนี้มันยังจูบอยู่ถอนก็สิถอนยาก สังกะสีก็สิรั่วพร้อมนี่ บ่รีเบิ่ง
ซื้อใหม่และเล็กตะปูนี่ก็เนาะ
สังกะสีตัวนั้นน่ะสิคอยเอาออกเองตัวน่ะ ตัวนี้
ตัวเชียนี่บ่
โดย
ตัวเชียมันน่ะเนาะ
ย่านเพิ่นเฮ็ดแฮงย่านมันฉีก
ต่อตัวนั้นดิ
ตัวไผ่หญ้านี่ก็เอาอยู่บ่
เอา
หากะมุงเนาะ โอเค ตัวนี้เราก็หากะมุงกำลังสิเอา กำลังเริ่มใส่สองอัน พี่น้องโจ๊ะเราก็ได้ โจ๊ะไว้ก่อน กำลังสิต่อ
แล้วว่ามีอีกก็สินั่นแหละฮะ มันบ่มีซื่อได้นี่ <laughs>
เอามันบ่ทันมีซื่อๆบ่
โดยมันมีก็ยันเรียบร้อยอยู่
คันมีแล้วแม่นได้ใช้แล้วเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย เรากำลังต่อเชียออกมาสิได้พากันลื้อ เอาเสาตัวเก่ามันนี่บ่อ้าย ไปเฮ็ดหันพุ่น
โอ้ย
ได้สูงมันได้
เฮ็ดต่ำๆเอานะ
ต่ำ จักเสา
ขุดเอาไปหยัง
ทำนั้นแล้วมันเลิกทำนั้นก็ได้ที่เลย
เสียตามกว่านี้
โดย
เจ้าได้ลงยากเนาะ
โดย
ผู้เราขึ้น
อีกอย่างแน่ก็ย่านแนมสูง
แม่น
ย่านบัดฟ้าฝนตกดอกแบบลมอย่าง
บอกให้เพิ่นเอาคันไดประมาณ3ขั้นนี่นะ
คนใดสามขั้นสิบ่ตามบทบ่
3 ขั้น4 ขั้นนี่แหละ
5 คันนี่แหละ
อันนี้ <laughs> แหละแม่นเจ็ดขั้น
7 คัน
เจ็ดขั้นพู้
ยาวคันได้5 คัน
สักห้าขั้นซะ
ขั้นเนาะ
สามขั้นต่ำโพด
โพดโพดนะครับหน่อยม้าขึ้นกินได้กินเห็นเลย
<laughs> ต่ำโพดนะ พี่น้องเอ้ยครับ
เพิ่นสิเก็บอีกมื้ออื่นนี่
อย่างนั้น
ต้องได้ขนลงไว้นำมื้อซะก่อนแล้ว
โดย
ถ้าว่าเพิ่นมุงแล้วแล้วก็ใส่ผ้าแล้วปูแล้วแล้วก็ขนไปเลยมื้ออื่นนี่คันแบบเพิ่นเฮ็ดแล้วตะเว็นนะ
แต่ว่าชุมเจ้าผู้อื่นน่ะสินอนอยู่ ใช่ก็
อยู่นี่แหละ
อยู่เต็นกางเต็นนอน
หากันอ้าว
นอนเตียงนี่แหละ
แต่
ข่อยบ่ยากดอกข่อยนอนในอูในเปข่อยก็ได้ดอก
เตียงก็มีอยู่
ว้าตัวฮ้อนซ้ำพี่น้องเนาะ
นอนเต็นท์โอ้นี้ช็อก
<laughs> แม่น
ฮ้อน
ฮ้อนบ่มีฮอดลมอีดอกเด้อพี่น้องป๊าดตัว ใบไม้สงัดติ่งเลย โอเคโอเค เชียร์แล้ว แล้วก็ต่อลง กุ้มคืนอยู่บ่ไฟก็ได้
บ่คุ้ม
บ่คุ้มแหล้ว
บ่กุ้มฮอดคืนซ้ำ
เลย
มอง2 โมง 3 โมงก็ดับเลย แดดมัน หรือว่ามัน
บ่แผ่นมันน้อย แผ่นมันน้อยโดย มันต้องเอาหัวใหญ่กว่านี้
มัน100 วัตต์
100 วัตต์แม่น100 วัตต์บ่กุ้มประมาณ200ก็น่าสิพอกุ้มอยู่
200นี่สอดแจ้ง
200 วัตต์ พี่น้อง
มันบ่กุ้มเวลายันอยู่พื้นอยู่ไฟมันมีไฟ
มีอันเดียวนี่บ่เตียงบ่ซื้อให้นี่
บ่
ไผ ของเจ้าซื้อเองบ่ เออแม่นแหล้วเนาะเวลาอยู่ฟืนอยู่ไฟเนาะ
โดย
หอยลำบากเด้พี่น้อง โทรศัพท์ก็ มีเครื่องเดียวบ่
โดย
โทรศัพท์เยื้องกับปานบ่ว่าอีกแล้ว
เครื่องเดียวก็จักสิตายมื้อใดดอกมัน มันแหละ
<laughs> สมบัติเนี่ย
<laughs> เห็นของไอ้เราเราเห็นคักแล้วมีเครื่องเดียวว่าเราก็ได้
โดย
ตัวกดปุ่มนะ
เพิ่นรุ่นกดปุ่ม
พี่น้องเราเอาเบอร์ให้มื้อน่ะ เอาเบอร์ น้ำ เอาเบอร์นึกว่าเราให้เติมเงินให้เอาเบอร์ให้ไปเป็นเบอร์ช่างเจาะน้ำ ไปลงเติมเงินให้ช่างไปแล้วมื้อน่ะ <laughs> บ่จักเราก็ได้ <laughs> พี่น้องนี่นะเอาโอเคเด้อเด้อเฮาเมื่อปะก่อนเด้อบัดนี้เด้อ โดยพี่น้อง
สบายดีเด้อขอบใจเด้อบ่าวลีเด้อ
ขอบใจขอบใจเจ้าบ่เป็นหยังเนาะ พี่น้องเบิ่งกันนี่แหละถาม พุ่นแหละจักเราสินั่นแนวใดแล้วแต่ว่าเรื่องที่ดินแล้วนี่ก็โอเคแล้วบัดนี้ บ่มีหยังเป็นห่วงแล้วพี่น้องเอ้ย ทีมงานซอยได้ไปคันหนึงแล้วยังเหลือ หมองอยู่หมองพักเล่าบัดนี้เนาะ กับตัวสำคัญกับโดตัวเราคลอดลูกนี่แหละ พี่น้องหลายคนก็ลุ้นรอลุ้นอยู่ได้พี่น้องเอ้ย จักสิ
ฝันว่าเพิ่นได้ได้คืน
ผ่าน ฝันว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงไง
ยิง
<laughs> จะไปอยากได้ลูกแห้งจนฟันไปจักดอกนี่บ่
จังว่า
จังว่า <laughs> จนว่าฟัน ช่วงเมียท้องน่ะฟันเรื่อยได้เฮาก็ได้ ฟันเรื่อยอยู่ แต่ว่าอันนี้น่ะเพิ่นว่าผู้ชายเนาะ เฮาว่าผู้หญิงเด้ ผู้หญิงถ้าเบิ่งนอดออกมา
เป็นผู้หญิงก็สาธุเลย
อยากได้อีหลี
โดย ผู้หญิง
ส่วนหลายมีแต่เพลงผู้หญิงเนาะผู้ชายผู้ดีก็ดีเนาะพี่น้องเอ้ย
อยากได้กระเทยก่อน
<laughs> หาแนวเว้าละบาดนี่
กระเทย
อยากเอาคือน้องแวบบ่
โดย
สิเอาคือน้องแวบบ่
มันแค่แน่กระเทยมัน
มันเป็นได้
มัน บ่ได้เสียหายหยังหลายนะกระเทย มีแต่มันเสียเงินให้เขา
โดยเฮาบ่ได้ต้องเสียหยัง
โดย
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาไปดีโลได้บัดนี้เด้อโดย มื้ออื่นเจอกัน เจ้ามื้ออื่นเจอกันใหม่พี่น้องเอ้ย ปาโต ค่ำมืดอยู่เถียงน้องต้าอ้ายนุ่มคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะมื้ออื่นพุ่นแหละจังเข้ามา หาเลาใหม่ มีแนวมาให้เลาอยู่ มื้ออื่นบ่าวลีก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ แม่เพิ่นให้ซื้อข้าวซื้อของมาให้อยู่เนาะ มื้ออื่นจั่งว่ากันพี่น้อง เอ้า สำหรับคลิปนี้บ่าวลีพู้นแหละ มาส่งเลาคือเก่าเนาะ ขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาให้กำลังใจ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนละเด้อพี่น้องเด้อ เจ้า